สวัสดีค่ะ เราก็มากินอันนี้นะคะนี่ เรามาดูอันนี้กัน นี่เราไปร้าน วันนี้เราไปช้อปปิ้งค่ะ AJ Shop มาค่ะ เราได้นี้ ความจริงอยากกินทุเรียนแต่มันไม่มี วันนี้เราก็เลยได้อันนี้มา เป็นปกขนมเปี๊ยะเหรอ
มาโคน
ดูนะว่าจะอร่อยไหม อันนี้ก็ดูน้ำอะไรคะ นี่
อืม
กลิ่นทุเรียนหอมไหม
หอม
หอมกลิ่น
หอมทุเรียน อ่า
<laughs> ค่ะ เราก็จะ นี่ดูค่ะ น่ากิน หอมมาก ไม่ได้กินทุเรียนก็ดมเอาแต่กลิ่นมันก็พอละ นี่ มันอยู่ในนี้ เราจะเป็นไง น่าอร่อยไหมที่รัก
อร่อยอร่อยแซ่บ
จริงๆนะ
จริงๆ
<laughs> ตอนนี้วันนี้ชิมทุกอย่างค่ะตะบัดแตก
ไม่เหม็น
หอมจะตายเนาะ
ครับ
ไหนลองชิมดูสิ อร่อยไหม
Probieren.
อร่อยไหม
อืม
ไหนดูไส้มัน
อืม
โห กลิ่นทุเรียนสุดยอดเลยค่ะ
อืม
หอมมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืมแซ่บ หอมไหม
นี่ โอ้ย น่ากิน น่ากิน
อ่า
อ๋อ มันเป็นแบบนี้
ไข่
มันมีไข่
นี่ไข่
มีไข่เค็มด้วย อร่อย แต่หวาน หวานมาก แต่ก็อร่อยดี แก้ขัดไปได้ค่ะ วันนี้เราก็ไปเที่ยวแฟรงก์เฟิร์ตมา ไปซื้อของร้านเอเชีย ก็ได้มาหลายอย่าง ก็เลยไปเห็นอันที่เจ้าตัวนี้มา ก่อนนะ ค่ะ ก็อร่อยอยู่ค่ะ ลองใครไปร้านเอเชีย ก็ลองไปซื้อกินดูนะคะ มันก็จะหวานๆ ก็แก้ขัดได้ ทุเรียนไม่มี เราก็กินขนมเปี๊ยะใส่ทุเรียนไปนี่แหละค่ะ พอได้อยู่เนาะ ค่ะ ค่ะ มากินกันเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ